ในที่สุดตึกนี้ก็เป็นของฉัน
เก่งมากเลยนะนุ่น ดีนะที่ลูกวางแผนไว้ได้ดี ทำให้เจ้าของก็ยอมขายให้ แถมยังทำให้บริษัทเราอ่ะประสบความสำเร็จด้วย เก่งมากเลยลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพ่อ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราคงไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินมากมายขนาดนี้หรอก
Yes พ่อ พี่นุ่น ผมกำลังจะมีแฟนแล้วนะ และผมก็นัดเขาไปกินข้าวพรุ่งนี้ด้วย
ไอ้ผู้หญิงบ้านรวยๆที่แกเคยบอกอะนะ
ใช่พี่ พี่นุ่นไปกับผมหน่อยสิ ผมไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะ ผมเขิน
เฮ้ย นี่แกโตแล้วนะ จะให้พี่ไปด้วยทำไม
ก็ผมอยากให้พี่ไปด้วยอ่ะ พี่ไปกับผมนะ นะนะนะ
เออ ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันมีข้อแม้นะ แกต้องห้ามบอกผู้หญิงของแกว่าบ้านเราอะทำธุรกิจอะไรหรือมีฐานะอะไร
ได้ครับ
มาแล้วเหรอทัศน์
ขอโทษทีนะพี่ พอดีผมต้องรอเตยเขาเลิกงานอ่ะ ที่ทำงานเขามีปัญหานิดหน่อย แล้วก็เจอรถติดอีก ก็เลยมาถึงช้า พี่นุ่นรอนานหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก เตยใช่ไหม นั่งก่อนสิ
เตยครับ นี่พี่นุ่นพี่สาวผมเอง
อ๋อสวัสดีค่ะ
เตยตัวจริงนี่น่ารักมากเลยนะ
สั่งอาหารกันได้หรือยังอะคะฉันหิวแล้วอะ
ได้สิครับที่รัก
เผ็ดอะ
ผมขอโทษดื่มน้ำก่อนนะครับ ไม่เผ็ดแล้วใช่ไหมครับที่รัก
โอ๊ย โดนทำของอะไรใส่เนี่ย รักจนโงหัวไม่ขึ้นเลยนะทัศน์
เออพี่นุ่น เดี๋ยวพวกเราขอตัวกลับก่อนนะครับ
อืม กลับกันดีๆนะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเตย เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก พี่ไม่รู้ว่าเธอชอบอะไร พี่ก็เลยซื้อสร้อยมาให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพี่ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
นี่ที่ดินที่เราได้มาเพิ่มนะลูกเดี๋ยวรอเจ้าทัศน์มันกลับมาเห็นก่อน
ค่ะพ่อ
สร้อยคอแบรนด์เนมจากพี่สาวของแฟนฉัน มือหนึ่งไม่เคยใส่ ราคา สามหมื่น บาท พร้อมส่ง ห้ามต่อราคา มีค่าส่ง ขอคนซื้อจริง ไม่เล่น
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ดูนี่สิพ่อ เพื่อนหนูส่งมาให้ดู ว่ายายเตยอ่ะเอาสร้อยคอที่หนูให้ไปโพสต์ขายเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันทำแบบนี้อ่ะ แล้ว ลูกจะเอาไงต่อ
นี่พี่นุ่น ทัดบอกฉันเรื่องที่พี่ให้ทัดปกปิดหมดแล้วนะ ทำไมถึงไม่บอกล่ะว่าครอบครัวพี่อ่ะมีทั้งตึก มีทั้งที่ดินมากมาย เป็นพี่สาวแบบเนี้ยมันใช้ได้เหรอ
ก็มันเป็นเรื่องในครอบครัวฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องบอกเธอทุกเรื่อง
ก็ทัดเป็นสามีในอนาคตของฉัน อีกหน่อยเราก็ต้องแต่งงานกัน ทรัพย์สินของทั้งสองครอบครัวก็ต้องแบ่งมาให้เราสองคน แต่แย่หน่อยที่ทัดมีพี่สาวก็เลยได้แค่ครึ่งเดียว
อย่าคิดมากเลยลูก
ทำไมทัดต้องมีพี่สาวแบบเธอด้วยเนี่ย เธอจะมายุ่งจุนจ้าเรื่องของพวกเราทำไม กลัวว่าจะมาแย่งสมบัติมากนักหรือไง นี่ เป็นแค่พี่สาวอะอย่ามายุ่ง
เอ้า นี่ เดี๋ยวก่อนสิ ยีเตย
ทำไมยายนั่นไม่กล้าพูดแบบนี้เนี่ย ไอ้ทัศน์มันไปชอบผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง
คอยดูนะพ่อ ถ้าไอ้ทัศน์มันกลับมาเมื่อไหร่มันเจอหนูด่าแน่
พ่อ พ่อรู้ไหมว่าพี่นุ่นอ่ะเขาว่าแฟนผม
นี่ ฉันไปว่าแฟนแกตอนไหนฮะ อยากรู้ไหมว่าแฟนแกเนี่ยมันพูดกับฉันว่ายังไง
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เตยแฟนผมอ่ะ ครอบครัวเขารวยมากแล้วก็เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี คนอย่างพี่เนี่ยเทียบไม่ติดเลยสักนิด
นี่แกกล้าว่าพี่สาวแกแบบนี้ได้ไงฮะ
ก็พี่ผิดจริงนี่ แล้วอีกอย่างอ่ะ ครอบครัวเขากับครอบครัวเราอ่ะมันต่างกันมาก เตยนะถูกเลี้ยงดูมาเหมือนกับเจ้าหญิง พี่ไปว่าเธอแบบนั้นอ่ะ เธออาจจะเครียดจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
นี่แกไม่ได้อ่านข้อความเลยหรือไงฮะ ว่ามันน่ะเป็นคนว่าพี่ก่อน และแถมมันยังโทรมาว่าพี่อีกนะ
นั่นอาจจะไม่ใช่เตยแฟนผมก็ได้ นี่พี่จงใจป้ายความผิดให้แฟนผมใช่ไหม
ไอ้ทัศน์แกมาว่าพี่แบบนี้ได้ยังไง พี่เนี่ยเป็นพี่สาวแก พี่มีแต่ความหวังดีให้กับแก แต่แกกลับมาว่าฉันแบบนี้เหรอ
พอ พอได้แล้ว เลิกทะเลาะกันได้แล้ว
ฮัลโหลครับที่รัก ฮะ โรงพยาบาล
คุณตามไปดูน้องหน่อย
ทัดคะฉันปวดหัวจังเลยอ่ะ
นี่ เมื่อกี้เนี่ยแกยังด่าฉันฉอดฉอดอยู่เลย ทีนี้เนี่ยมาทำหน้าเศร้า นั่งกอดน้องชายฉันเนี่ยนะ
พี่เตยเขาป่วยอยู่นะ
ทัดเมื่อไหร่แกจะตาสว่างมองเห็นความจริงสักทีเนี่ย หน้ามืดตามัวอยู่ได้
หนูขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแล้วก็พี่นุ่นด้วยนะคะ
เตยเขาเพิ่งหายป่วย แล้วอีกอย่างบ้านเขาก็อยู่ไกลด้วยอ่ะ คืนนี้ให้เขานอนนี่นะครับ
ทัดคะฉันขอใส่รองเท้าแตะได้ไหมอะคะคือว่าฉันไม่เคยเดินเท้าเปล่าในบ้านนะคะ
ได้สิครับ
หนูเตย จะมานอนที่นี่จริงๆเหรอ แต่ว่าบ้านเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยนะ อีกอย่างเดี๋ยวคนแถวเนี้ยเขาจะนินทาเอาได้นะ ให้ทัศน์เนี่ยไปจองโรงแรมแถวนี้ให้ดีไหม
ถ้าที่บ้านนี้ไม่ต้อนรับหนู หนูไปก็ได้ค่ะ
เตย เดี๋ยวสิเตย พ่อ ผมตามจีบเตยอยู่ตั้งสองปี แล้วยังเพิ่งได้คบกันไม่นานมาเนี้ย พ่อกับพี่นุ่นเลิกยุ่งเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับเตยสักทีได้ไหมเนี่ย
ไอ้ทัศน์ไอ้เด็กโง่ แกอยากรู้อะไรไหม แกตามจีบยายเตยนั่นนะมาสองปี แต่แกตามมันไม่ทันเลย บ้านยายนั่นน่ะมันล้มละลาย มันถึงยอมมาคบกับแก เพื่อที่จะมาเกาะบ้านแล้วกินไง
ก็มีแต่พ่อเท่านั้นแหละที่คิดแต่เรื่องแบบนี้อ่ะ เตยเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เตยเขาดูแลเอาใจใส่ผมอย่างดี ไม่เหมือนกับพ่อกับพี่ที่แต่ดุด่าผม
ออกไปแล้วอย่ากลับมาอีกนะ พ่อ
โอ้ย ลูกชายฉัน
พ่อไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ทัศน์น้องแกมันไม่ทันคน ยังไงพ่อฝากดูมันหน่อยนะ
ได้พ่อ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยหนูจัดการเอง ฮัลโหลเตย พี่อยากจะนัดเจอเธอหน่อย
พี่เรียกฉันมามีอะไร รีบๆพูดมานะฉันไม่มีเวลาว่างมากนักหรอก
เอาล่ะ งั้นฉันเข้าเรื่องเลยละกัน เธอก็รู้ตัวใช่ไหมว่าตั้งแต่ที่มีเธอเข้ามาเนี่ย ครอบครัวฉันก็ไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อน
แล้วมันทำไมเหรอคะ
ฉันต้องการให้เธอเนี่ยเลิกยุ่งกับทัศน์น้องชายฉัน เธอต้องการอะไรเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ฉันเนี่ยคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าเราอะรักกันด้วยใจ ฉันกับทัศน์เนี่ยเรารักกันมากเลยนะคะ ฉันเนี่ยรู้นะคะว่าพี่ไม่ค่อยชอบหน้าฉัน แต่ว่าพี่อะช่วยทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกสักปีสองปี เดี๋ยวพี่ก็คงชินนะคะ
นี่ เธอรักทัศน์อย่างนั้นเหรอ น้องชายฉันเนี่ยตามจีบเธอมาตั้งสองปี แต่เธอกลับไม่เคยแยแสอะไรน้องชายฉันเลยอะแต่พออยู่ๆครอบครัวฉันเนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จ เริ่มมีฐานะ เธอก็ยอมคบกับน้องชายฉันซะงั้น แบบเนี้ยถ้าไม่ใช่เพราะเงินจะเพราะอะไรล่ะ
ก็ช่วยไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่ารักเนี่ย มันไม่เลือกเวลาเกิดอะค่ะ
ได้ เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหม บัตรเนี้ยมีเงินอยู่สองล้าน ถ้าเธอยอมเลิกกับน้องชายฉัน ฉันจะยกเงินทั้งหมดนี้ให้ ตกลงไหม
ทำไมพี่ทำแบบนั้นล่ะคะ นี่พี่เกลียดฉันไม่อยากให้ฉันคบกับทัศน์ขนาดนั้นเลยเหรอ การที่พี่ทำแบบเนี้ย มันเป็นการไม่ให้เกียรติพวกเราสองคนเลยนะคะ น้องของพี่จะรักใครเนี่ย พี่ก็ต้องยอมรับ แล้วก็เต็มใจสิ่งที่น้องเลือกสิคะ
เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะ
อุ๊ย ขอบคุณนะ ยิงโง่
แล้วเธอจะเอายังไง เธอจะยอมเลิกกับน้องใช่ไหม
ไม่มีทางอ่ะ อย่าฝันไปหน่อยเลย มาลองคิดๆดูแล้วเนี่ย เงินสองล้านเนี่ยมันก็อาจจะดูเยอะนะ แต่ว่าถ้าฉันยอมคบกับทัศน์ไป ฉันอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าแกแล้วก็น้องแกเนี่ยมันโง่ไง แค่ฉันยอมอ้อนนิดๆหน่อยๆ น้องแกเนี่ยก็ยอมซื้อของให้แล้ว เนี่ยกระเป๋าใบเนี้ยน้องแกก็เป็นคนซื้อให้ฉันนะ แต่ว่าฉันทนคบอยู่กับทัศน์ได้ไม่นานหรอกนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าพี่ให้ฉันสักสิบล้านเนี่ย เดี๋ยวฉันเลิกให้กันแล้วกัน
สิบล้าน
นี่ขำอะไรเนี่ย อ้าวทัศน์ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ
นี่คุณเห็นผมเป็นคนโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทัศน์คะฟังฉันก่อนนะคะมันไม่ใช่อย่างที่ทัศน์ได้ยินเลยนะคะ
เราเลิกกันเถอะผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกแล้ว
ทัศน์คะแต่ว่าฉันรักเธอจริงๆนะ
รักงั้นเหรอ ผมถามจริงๆเถอะนะ คุณรักผมหรือว่าคุณรักเงินที่ผมมีกันแน่
นี่คุณน้องสาว ถ้าเธอสัญญาว่าเธอจะปรับตัวเนี่ย ฉันอาจจะให้โอกาสเธอก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ผมทนคบกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้หรอก ผู้หญิงหน้าเงิน อยู่ไกลแล้วจะอ้วก
งั้นเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวสิคะทัศน์ทัศน์คะทัศน์คะฟังฉันก่อนสิคะ